สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรากลับมาศึกษาพระคัมภีร์เยเรมีย์ กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็น อี พี ตอนที่สี่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ตามสัญญานะครูเนจะเข้ามาสู่ในเรื่องของการอธิบายพระคัมภีร์แล้วนะครับ แต่วันนี้ก็คงจะเป็นอธิบายสั้นๆนะครับ ถ้าเรามีพระคัมภีร์อยู่ในมือนะครับ เด็กๆ เราเปิดในเยเรมีย์บทที่หนึ่งด้วยกันนะครับ เยเรมีย์บทที่หนึ่งนะ เยเรมีย์บทที่หนึ่งวันนี้เราดูแค่สามข้อนะครับ จะเป็นสามข้อที่ คุณเนว่าออกข้อสอบได้เยอะ <laughs> เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า ถ้อยคำของเยเรมีย์บุตรของฮิลคียา เยเรมีย์เป็นหนึ่งในหมู่ปุโรหิตอยู่เมืองอานาโธท ในแผ่นดินของเผ่าเบนยามิน พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงเยเรมีย์ในรัชกาลของโยสิยาโอรสของอาโมน กษัตริย์แห่งยูดาห์ในปีที่สิบสามแห่งการครองราชย์ของพระองค์ และมีมาในสมัยในรัชกาลของเยโฮยาคิม โอรสของโยสิยากษัตริย์แห่งยูดาห์จนถึงสิ้นปีที่สิบเอ็ดแห่งรัชกาลเสเดคียา โอรสของโยสิยากษัตริย์แห่งยูดาห์เมื่อมีการกวาด ชาวกรุงเยรูซาเล็มไปเป็นเชลยในเดือนที่ห้านะครับนี่คือพระคัมภีร์ที่เราจะดูกันในวันนี้นะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเนื้อหามันจะทับซ้อนกับ เอ่อ อี พี สามนะครับมันจะทับซ้อนกันพอสมควรนะครับแต่ว่าคิดว่า ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็คือคุณเอพยายาม ใช้หลักการเรื่องนึงก็คือเรียนรู้ซ้ำๆเดี๋ยวจำได้เองนะครับนี่เป็นกฎการเรียนที่สำคัญมากนะครับก็คือว่าพูดซ้ำไม่เป็นไรนะครับพูดซ้ำก็เป็นการช่วยพวกเราที่พวกเราจะแม่น ในในเนื้อหาสาระมากขึ้นนะครับ พระคัมภีร์เยเรมีย์เนี่ย เริ่มต้นด้วยคำว่าถ้อยคำของเยเรมีย์บุตรของฮิลคียาอันนี้น่าจะเป็นข้อสอบ ได้นะครับในรอบแรกด้วยนะอันนี้ฟันธงถึงขนาดนี้เลยนะครับก็คือน่าจะเป็นข้อสอบได้ก็คือว่าเยเรมีย์เป็นลูกของใครนะครับอันนี้เราก็ชัดเลยนะครับก็คือคุณพ่อของเขาชื่อฮิลคียา นะครับ อันเนี้ยมาง่ายนะครับเป็น ใครเป็นลูกใครหลานใครอะไรเงี้ยเออออกอย่างเงี้ยนะคือมันเป็นข้อสอบความจำนะครับออกง่ายนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆก็ควรที่จะจำได้นะมาถึงเยเรมีย์บุตรฮิลคียานะครับ คำว่าถ้อยคำของเยเรมีย์เนี่ย หมายความว่าเยเรมีย์เนี่ยอาจจะเป็นยังไงครับอาจจะเป็นผู้เขียนนะครับพระคัมภีร์เยเรมีย์ทั้งหมด ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นยังไงเยเรมีย์ พูดแล้วก็เป็นยังไงก็มีการจดบันทึกนะครับเพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนใกล้ตัวนะจดบันทึกเอาไว้ที่สำคัญเนี่ย เอ่อถ้าเราอ่านเยเรมีย์ไปเรื่อยๆเนี่ย ตอนช่วงกลางๆเล่มนะกลางๆเล่มเยเรมีเนี่ยจะบอกเลยว่าเยเรมีเนี่ยมีเลขาส่วนตัวด้วยนะฮะ ที่ที่จดบันทึกให้หรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งนั้นหรือว่าอาจจะมีการรวบรวมเป็นเศษเอกสารเข้ามารวมกันเป็นเล่มนะครับเหมือนแบบทฤษฎีของพวกเสรีนิยมก็เป็นไปได้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องพวกเด็กเรียนศาสนศาสตร์ ว่ากันไปนะจริงๆพระคัมภีร์เยเรมีเนี่ยถ้ามาดูแบบ ศาสนศาสตร์เรื่องการเขียนพระคัมภีร์เยเรมีนี่จะจะยากนิดหนึ่งนะคิดว่าคงไม่ออกหรอกนะครับ ประโยคต่อมาเนี่ยในข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกว่าเยเรมีเป็นหนึ่งในหมู่ปุโรหิตแสดงว่าเป็นยังไงเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้เผยพระวจนะนะเด็กๆนะแต่เขาเป็นอะไรด้วยลูกเขาเป็นปุโรหิตด้วย ทีนี้เนี่ย เอ่อ ก็จะนอกเรื่องนิดนึงมีรถผ่านนะก็จะพูดนอกเรื่องนิดนึงแต่จริงๆมันก็ไม่นอกเรื่องหรอกมันก็เป็นมันก็เกี่ยวๆกันนี่แหละนะครับก็คือว่า เอ่อถ้าเราไปดู ข้อสอบเก่านะ เออข้อสอบเก่านะ ของคนที่แข่งซุปเปอร์จิ๋วเนี่ยในปีสองพันยี่สิบมั้งแข่งพระคัมภีร์เอเสเคียวนะครับเอ่อถ้าเราไปดูปีดูปีย้อนย้อนย้อนอ่านประวัติศาสตร์ย้อนย้อนนะเราจะเห็นข้อเท็จจริงตัวหนึ่งด้วยนะก็คือว่า เยเรมีกับเอเสเคียวเนี่ยเป็น เป็นปุโรหิต ทั้งคู่เลย <laughs> นะฮะเยเรมีกับเอเสเคียวเนี่ยเป็นปุโรหิตทั้งคู่เลยนะครับซึ่งสองคนนี้เนี่ยมีการประมาณการกันว่า ก็คงจะเคยเจอกันด้วยซ้ำไปนะ ใช้คำนี้เลยนะฮะเยเรมีเอเสเคียวเนี่ยนักวิชาการบางคนถึงขั้นที่บอกเลยว่าเออสองคนนี้มันต้องเคยเจอกันนะครับเพราะว่า ในเรื่องของการประชุมพวกปุโรหิตในกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยซึ่ง ยุคตั้งแต่โยสิยามานะจนถึงกรุงแตกอะไรเงี้ย เออเขาประมาณการกันว่าคนเลวีที่มีอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยไม่น่าจะถึง สองหมื่น นะครับ แล้วก็เป็นเลวีที่เป็นไงเป็นปุโรหิตด้วยแล้วก็เข้าประจำการอยู่ด้วยเนี่ยน่าจะไม่ถึงพันคนนั้นเนี่ยทั้งเยเรมีกับเอเสเคียวเนี่ยก็คงจะเคยเจอกันในฐานะที่เป็นปุโรหิตเหมือนกันแต่เราก็พบความแตกต่างด้วยนะครับก็คือว่า แม้ว่ามีการกล่าวถึงเยเรมีว่าเป็นหนึ่งในหมู่ปุโรหิตแสดงว่าเขาเป็นอะไรนะเขาเป็นปุโรหิตด้วยนะแล้วก็เป็นปุโรหิตที่เข้าไปทำงานที่พระวิหารด้วยนะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะบทที่ยี่สิบห้าเนี่ยบอกว่าเยเรมีเนี่ยเทศนาหน้าพระวิหารนะทุกวันน่ะ เทศทุกวัน นะครับแสดงว่าเออเยเรมีเนี่ย ก็วนๆเวียนๆอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มนะ แต่ว่าเขาบอกว่าอะไรครับบ้านเขาอยู่ที่เมืองเลยนะครับอานาโธทในแผ่นดินของเผ่าเบนยามินนะทีนี้อันเรื่องอันนี้ต้องจำละ อ่าบ้านของเยเรมีนะครับอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าอานาโทธนะครับเป็นเป็นหมู่บ้านหนึ่งนั่นแหละเป็นหมู่บ้านหนึ่งนะครับในในเขตเผ่าเบนยามินทีนี้เนี่ยอานาโทธเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กับ ชีวิตของเยเรมียังไงนะครับถ้าเราเป็นนักศึกษา พระคัมภีร์นิดนึงนะครับหมู่บ้านอานาโทธเนี่ย เอ่อเป็น หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่เคยถูกกล่าวถึงนะที่เคยถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์พงศ์กษัตริย์อ่าเรามีพระคัมภีร์อยู่ในมือไหมเราเปิดพงศ์กษัตริย์ด้วยกันดีกว่าเด็กๆนะครับถ้าเรามีพระคัมภีร์อยู่ในมือนะเราเปิดพงศ์กษัตริย์บทที่เอ่อสองนะหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สองข้อยี่สิบหกจนถึงข้อยี่สิบเจ็ด อ่าหนึ่งพงศ์กษัตริย์นะบทที่สองข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวครูเนอ่านให้ฟังนะลูกหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สองข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดบอกว่าส่วนอาบียาธาปุโรหิตนั้น พระราชารับสั่งว่าจงไปอยู่ที่อนาโทธเห็นไหมอ่าอนาโทธมาแล้วนะจงไปอยู่ที่อนาโทธไปสู่ไร่นาของเจ้าเพราะเจ้าสมควรตายแต่ในเวลานี้เราจะไม่ประหารเจ้าเพราะว่าเจ้าหามหีบของพระยาเวห์องค์เจ้านายไปข้างหน้าดาวิดพระราชบิดาของเราและเพราะเจ้าได้ร่วมทุกข์กับพระราชบิดาของเราซาโลมอนจึงขับไล่อาบียาธาเสียจากหน้าที่ปุโรหิตของพระยาเวห์ดังนั้นทำให้สำเร็จตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งพระองค์ตรัสเกี่ยวกับเชื้อสายของเอลีที่เมืองชิโลโอ้ข้อมูลเพียบเลย เอ่อเล่าย้อนหลังกันนิดนึงนะครับในสมัยที่ เอ่อดาวิดยังไม่เป็นกษัตริย์ใช่ไหมใครเป็นกษัตริย์ก่อนดาวิดเอ่ย จำได้ไหม อ่าซาอูลนะฮะเฉลยให้เลยนะซาอูลเนี่ยเป็นกษัตริย์ก่อนดาวิดนะครับแล้วก็ เอ่อ ก็มีประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะ ในสมัยของใครอ่ะก่อนที่ซาอูลจะเป็นกษัตริย์ซะอีกเพราะว่า ช่วงก่อนที่ซาอูลจะเป็นกษัตริย์เนี่ย เอ่อมี มีสถานที่ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญนะเป็นศูนย์กลางทางศาสนาของชาวยิวในเวลานั้นซึ่งยังไม่ใช่กรุงเยรูซาเล็มนะที่นั่นก็คืออะไรครับที่นั่นก็คือเมืองที่ชื่อว่าชิโลนะครับมันจะอยู่ในเนื้อหาเรื่องนี้นะจะอยู่ในพระคัมภีร์หนึ่งซามูเอล นะที่ชิโลเนี่ยมีมหาปุโรหิตคนหนึ่งนะที่ทำงานอยู่ในเต็นท์นัดพบของพระเจ้าก่อนที่จะมีการสร้างพระวิหารนะเด็กๆเรื่องเนี้ยมหาปุโรหิตคนนั้นเนี่ยชื่อว่าเอลีนะเอลีเนี่ยมีลูกนะแล้วก็เลี้ยงลูกไม่เป็น <laughs> นะครับเด็กมันเกเรนะลูกเกเรมากนะเอ่อโกง ของถวายพระเจ้านะครับแล้วก็ไปมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับบรรดาพวกผู้หญิงที่ทำงานในพระพลาของพระเจ้าด้วยโอ้โหนิสัยไม่ดีมากนะครับจนพระเจ้าเนี่ยสาปแช่งตระกูลของเอลีนะ อ่าฟังเรื่องนี้ดีๆนะฟังเรื่องนี้ดีๆนะพระเจ้าเนี่ยสาปแช่งตระกูลของเอลีนะบอกว่าจะไม่ให้ตระกูลของเอลีเนี่ย อ่าเป็น ปุโรหิตละ นะครับแล้วก็จะต้อง เอ่อต้องอยู่อย่างทุกข์ยากลำบากไม่ให้เอ่อพระเจ้าไม่ให้ตระกูลของเอลีเนี่ยประกอบ พิธีศาสนพิธีหรือใดๆก็ตามนะ อ๋อนะฮะนี่คงเป็นคำที่แช่งแรงมากนะครับเอ่อเอลีที่เมืองชิโลเห็นไหมว่าในข้อที่ยี่สิบเจ็ดมีการพูดถึงชื่อนี้อยู่นะเอลีที่เมืองชิโลใช่ไหมทีนี้ปรากฏว่าเราก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะอ่านพระคัมภีร์ต่อไปนะก็คือว่า เวลาที่พระเจ้าประกาศการลงโทษใครนะ เราคิดว่าไอคนนั้นมันจะถูกลงโทษแบบปัจจุบันทันด่วนเลยไหมเออพระเจ้าสาปแช่งคนนั้นแล้วไอคนนั้นโดนลงโทษทันทีเลยไหมบางทีก็ใช่ อ่ายกตัวอย่างเช่นอาดัมกับเอวาเนี่ยเออแม่โดนพระเจ้าลงโทษเสร็จปั๊บเป็นไงโดนทันทีเลยนะฮะโดนทันทีเลยนะฮะหรือเอ่อในกรณีในพระคัมภีร์ใหม่อย่างเช่นอานาเนียกับสัฟฟิลาเห็นไหมอ่าโกงเงินถวายใช่ไหม อ่าทำเป็นมาบอกว่าขายที่ดินได้ราคาเท่านี้แล้วเอาเงินไปวางที่เท้าอัครทูตใช่ไหมเป็นไงล่ะพวกขี้โกงนะตายตรงนั้นเลยนะฮะบางคนเนี่ยตายทันที <laughs> ทำอะไรกับพระเจ้าพระเจ้าก็ลงโทษทันทีนะครับแต่ว่าสำหรับบางครั้งเนี่ยนะการลงโทษของพระเจ้าอาจจะไม่ได้มาทันทีนะแต่ก็ต้องบอกว่ามาแน่ๆเด็กๆฟังคุณเนดีๆนะลูกบางครั้งเนี่ยพระเจ้าลงโทษอะไรบางอย่างนะการลงโทษนั้นไม่ได้มาทันทีหรอก แต่การพิพากษาของพระเจ้าเนี่ยมาแน่พระเจ้ายุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตอนที่เอลีเป็นไงเอลีถูกพระเจ้าเป็นไงพระเจ้าลงโทษใช่ไหมพระเจ้าบอกเนี่ยจะไม่ให้เชื้อสายของเอลีเนี่ยทำหน้าที่ในฐานะปุโรหิตแล้วเราต้องไปขอขนมปังคนอื่นเขากินหรืออะไรต่างๆนะเออ ถามว่า คำแช่งสาปของพระเจ้าที่ตกอยู่กับเชื้อสายของเอลีเนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีไหมคุณเอก็ต้องตอบว่าไม่ นะครับเชื้อสายของเอลีเนี่ยก็ยังได้ได้ทำงานในลักษณะของศาสนพิธีนะในเรื่องของการฆ่าสัตว์เพื่อถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้ายังได้ทำอยู่ยังได้ทำอยู่ผลของการแช่งสาปของพระเจ้าเนี่ย เหนือตระกูลเอลีเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นในทันทีทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าพอซาอูลเสียชีวิตจากโลกนี้ไปโดยที่ไม่สมัครใจ <laughs> เออซาอูลตายนะ พอซาอูลตายเสร็จปั๊บเป็นไงดาวิดก็ได้ขึ้นมาปกครองเป็นอะไรเป็นกษัตริย์เหนือชนชาติอิสราเอลซึ่งในเวลานั้นเนี่ย มี เอ่อชายอยู่สองคนนะมีผู้ชายอยู่สองคนนะที่เป็นไงมีความโดดเด่นมากในเรื่องของอะไรการทำงานในเอ่อในพระพาของพระเจ้านะคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าสาโดก เออชื่อนี้ใครอ่าน หนึ่งซามูเอลสองซามูเอลต้องคุ้นๆนะสาโดกนะอ่าสาโดกนะสาโดกเนี่ยก็เอ่อเป็นหนึ่งในตระกูลเลวีเหมือนกันนะที่เป็นไงรับใช้พระเจ้าในพระพาของพระเจ้านะก็มีความโดดเด่นมากนะครับเขาได้เป็นมหาปุโรหิตด้วยนะฮะแต่อีกคนนึงเนี่ย นะครับเขาชื่อว่าอะไรครับเขาชื่อว่าอาบียาธาในพระคัมภีร์ตอนที่ครูเนได้อ่านเมื่อสักครู่เนี่ยในสองพงกษัตริย์เออในหนึ่งพงกษัตริย์ตะแกะบทที่สองตะแกะ นะครับก็ชื่ออาบียาธาอาบียาธาเนี่ยสืบเชื้อสายตระกูลมาจากเอลีนะ เออพระคัมภีร์บอกงี้นะอาบียาธาเนี่ยสืบเชื้อสายตระกูลมาจากเอลีนะครับก็ได้เป็นมหาปุโรหิตด้วยเหมือนกันในยุคนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นไงครับ มีมหาปุโรหิต ถึงสองคนด้วยกันนะไม่รู้แบ่งแบ่งงานกันยังไงนะแบ่งหน้าที่กันยังไงนะแต่สองคนเนี่ยคือแบบโอ้มันเด่นมากแล้วก็ต่อสู้ขับเคี่ยวกันนะโอ้ใครจะได้เป็นมหาปุโรหิตใหญ่นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าสองคนนี้นี่เป็นยังไงครับก็ก็ เอ่อมีความโดดเด่นหลายๆหลายๆอย่างนะครับก็ทำให้ เอ่อมีความไม่ชัดเจนในสถานภาพการเป็นมหาปุโรหิตในยุคนั้นนะครับนักวิชาการพูดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าสองคนนี้มันเด่นมากตอนที่ดาวิดถูกอับซาโลมมันตามฆ่าในพระคัมภีร์สองซามูเอลใช่ไหมเออสองคนนี้ก็ถวายความจงรักภักดีกับดาวิดเหมือนกันนะก็ออกมาจะออกจากกรุงเยรูซาเล็มไปพร้อมกับหีบพันธสัญญาไปพร้อมกับดาวิดเนี่ยสองคนนี้มาทั้งคู่เลย เออ <laughs> ก็เห็นได้ชัดเจนว่าเนี่ยคือแบบแหมมันกินกันไม่ลงนะสองคนนี้นะสาโดกกับอบียาธานะ อืมแต่สถานการณ์มันเปลี่ยนเด็กๆถ้าเราอ่านในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่หนึ่งนะก็จะเห็นได้ว่าอันนี้มันมีศึกชิงบัลลังก์นะครับของโอรสของดาวิดสองคนนะครับ ศึกชิงบัลลังก์อันนี้เนี่ยเป็น สงครามการชิงบัลลังก์นะครับระหว่างโอรสของดาวิดที่ชื่อว่าอาโดนียากับซาโลมอนนะฮะ อ่าอาโดนียากับซาโลมอนเนี่ยอาโดนียาเนี่ยเขาก็อยากเป็นกษัตริย์แทนดาวิดเพราะดาวิดก็แก่มากแล้วใช่ไหมเออเขาก็กลัวว่าเออนะไม่รู้ว่าฉันจะได้เป็นกษัตริย์หรือเปล่าเขาก็เลยเป็นไงเขาก็เอารถม้ามาห้าสิบคัน นำหน้าเขา แล้วเขาก็ได้รับการสนับสนุนทางทหารด้วยจาก เอ่อญาติญาติเขาคนหนึ่งที่ชื่อว่าโยอาบจริงๆโยอาบนี่เป็นหลานดาวิดนะเด็กๆนะจำไว้นะ โยอาบเนี่ยก็ให้การสนับสนุนอาโดนียาและปุโรหิตที่ให้การสนับสนุนอาโดนียาอีกคนหนึ่งก็คือใครครับ ใครครับ ลองทายสิใครเอ่ยอาบียาธานะครับโยอาบกับอาบียาธาเนี่ยถ้าเราอ่านในบทที่หนึ่งนะ พงกษัตริย์บทที่หนึ่งนะเขาบอกสองคนนี้โยอาบกับอาบียาธาเนี่ยให้การสนับสนุนอาโดนียาในการชิงบัลลังก์ นะนะฮะแต่ว่า เอ่อทำสำเร็จไหมครับไม่สำเร็จนะฮะเพราะว่าเป็นไง สุดท้ายพระเจ้าแต่งตั้งซาโลมอนใช่ไหมให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลนะฮะนาธานก็เป็นไงเข้ามาท้วงดาวิดนะครับบัตเชบาก็มาท้วงดาวิดนะ แล้วก็เป็นไงข้าราชการส่วนอื่นนะครับอย่างเช่นเบนายานะครับหรือว่ามหาปุโรหิตอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าสาโดกเนี่ยสนับสนุนซาโลมอน เออนะฮะ ก็เลยเป็นไงครับเป็นเหตุการณ์ความพ่ายแพ้ทางการเมืองฟังดีๆนะเด็กๆนะ มันเป็นความพ่ายแพ้ทางการเมืองคืออะไรโยอาบและอาบียาธาซึ่งได้ให้การสนับสนุนองค์รัชทายาทอาโดนียาเนี่ยเขาแพ้ฮะ ชะตากรรมของโยอาบเนี่ยโยอาบถูกฆ่านะคุณเนก็จะข้ามๆไม่เล่านะครับแต่ว่าอาบียาธามหาปุโรหิตในพระคัมภีร์ตอนที่เนได้อ่านเอ่อคุณเนได้อ่านเมื่อสักครู่เนี่ยซาโลมอนไล่เขาให้ไปอยู่ที่หมู่บ้านอะไรครับ อานาโทธ ดังนั้นหมู่บ้านอานาโทธเนี่ยนะ เออจึงเป็นยังไงมีพวกคนเลวีนะหรือพวกที่สืบเชื้อสายจากมหาปุโรหิตที่ชื่อว่าอาเบียธาเนี่ยอยู่ที่นั่น นะครับตระกูลเชื้อสายปุโรหิตเนี่ยอยู่ที่นั่นแล้วเป็นตระกูลเชื้อสายไล่มาจากใครลูกจากมหาปุโรหิตที่อยู่ที่ชิโลที่เคยทำงานรับใช้พระเจ้าที่นั่นแต่ถูกสาปแช่งที่ชื่อว่าเอลี อ่าเห็นไหมเนี่ยมันมันมีต้นสายปลายเหตุมาอย่างนี้นะเด็กๆนะ เออมันมีต้นสายปลายเหตุมาอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาไล่เบี้ยกันนิดนึงนะก็คือว่าถ้าเราบอกว่าเชื้อสายมหาปุโรหิตนะของอาเบียธาเนี่ยนะครับเคยอยู่ที่หมู่บ้านอานาโทธใช่ไหม อ่าแสดงว่าเป็นยังไง ปุโรหิตหรือใครก็ตามนะที่มาจากหมู่บ้านอานาโทธนี่เป็นยังไง ชื่อเสียงจะเป็นยังไงไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่าเราพูดกันอย่างนี้นะนะชื่อเสียงอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเป็นยังไงเนี่ยมันเชื้อสายมหาปุโรหิตเอลีซึ่งเป็นยังไง อ่าคนพวกนี้มันสืบเชื้อสายต่อกันมาแล้วก็เป็นยังไงก็พระเจ้าก็เคยสาปแช่งไว้ใช่ไหมไม่ให้ประกอบศาสนพิธีไม่ให้ทำศาสนพิธีนะฮะ อ่าคุณเอเคยเขียนบทความทางวิชาการอันหนึ่งนะลงที่พายัพ นะครับ เอ่อมีการเปรียบเทียบอันหนึ่งที่น่าคิดมากทีเดียวก็คือว่าเราสังเกตเห็นไหมว่าเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์เอเสเคียวนะแล้วเวลาเอเสเคียวเผยพระวจนะอะไรนะไม่ค่อยมีคนค้าน เพราะอะไรเอเสเคียวเนี่ยสืบเชื้อสายมหาปุโรหิตมาจากอะไรนะสายของสาโดกซึ่งเป็นมหาปุโรหิตที่ทำงานอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มอยู่แล้วอะ ได้รับการยอมรับสูง สายของสาโดกนะได้รับการยอมรับสูงเพราะว่าพวกนี้ไม่ได้แพ้ทางการเมืองใช่ไหมแต่พอเยเรมีเผยพระวจนะนะเดี๋ยวเราจะดูในพระคัมภีร์เยเรมีนะเยเรมีเผยพระวจนะทีไรนะถูกด่าทุกทีเลย <laughs> ทุกคนไม่ชอบเยเรมี ส่วนหนึ่งนี่เป็นเพราะอะไรเด็กๆพอจะเดาได้หรือยัง เป็นเพราะอะไรเยเรมีมาจากหมู่บ้านที่ชื่อว่าอะไรนะอานาโทธ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เป็นไงมีเชื้อสายของพวกปุโรหิตที่เป็นไงเคยพ่ายแพ้ทางการเมืองในสมัยของซาโลมอนสนับสนุนองค์รัชทายาทที่ชื่ออโดนิยาแต่ไม่ได้มาสนับสนุนซาโลมอนใช่ไหมเลยถูกไล่ไปอยู่อนาโทธไง แล้วแถมพอไล่สายตระกูลมาเนี่ยอาบียาธาแห่งหมู่บ้านอนาโทธเนี่ยเขายังเป็นลูกหลานของมหาปุโรหิตเอลีซึ่งเคยถูกพระเจ้าแช่งด้วย อ่า ก็ไม่ต้องแปลกใจทำไมบางคนถึงให้การยอมรับ เอเสเคียวมากนะเวลาเอเสเคียวเผยพระวจนะนะเอเสเคียวไม่เคยถูกตำหนิเลยนะ เออไม่ว่าเอเสเคียวจะทำอะไรก็แล้วแต่นะเอเสเคียวไม่เคยถูกตำหนิเลยแต่พอเยเรมีนะเผยพระวจนะนะเผยเรื่องเดียวกันด้วยนะจะตกไปเป็นเชลยที่บาบิโลนเหมือนกันนะอันนี้เผยเรื่องเดียวกันนะเยเรมีโดนด่ายับเลย แสดงว่าการเป็นลูกใครหลานใครเนี่ยโอ้มันส่งผล มันส่งผลมากกับความเชื่อในเรื่องของการเผยพระวจนะในยุคนั้นเหมือนกันนะ อ่านะครับอันนี้ก็เราก็เคลียร์คำว่าอนาโทธไปละนะอนาโธทเนี่ยอยู่ในแผ่นดินเบนยามินนะซึ่ง คู่มือก็บอกว่า อนาโธทเนี่ยเป็นบ้านเกิดของเยเรมีย์อยู่ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ สี่จุดแปด กิโลเมตรนะโอ้ไม่ไกลเลยนะเดินยังไม่ทันเหนื่อยหรืออะไรก็ตามนะ นั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเยเรมีย์ก็เข้าเข้าออกออกอนาโธทกับเยรูซาเล็มเนี่ย นะครับเป็นไปได้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระวจนะของพระยาเวห์เนี่ยมาถึงเยเรมีย์ในรัชกาลของโยสิยาโอรสของอาโมนนะกษัตริย์ของยูดาห์ในปีที่สามแห่งการปกครองของพระองค์แสดงว่า เอ่อโยสิยาปกครองไปแล้วสิบสามปีพระเจ้าจึงเป็นยังไงครับเริ่มให้เยเรมีย์เผยพระวจนะเริ่มที่จะทรงเรียกเยเรมีย์ให้ทำงานรับใช้ในฐานะผู้เผยพระวจนะถ้าเรามาดูตัวเลขนะครับ เรามาดูตัวเลขเนี่ยโยสิยาเนี่ยนะเริ่มปกครองในปีที่หกร้อยสี่สิบก่อนคริสตกาลแสดงว่าต้องเอาหกร้อยสี่สิบลบด้วยเท่าไหร่ลูกลบด้วยสิบสาม นั่นก็คือปีที่หกร้อยยี่สิบเจ็ดนะ เออนั่นคือปีที่สิบสามที่โยสิยาปกเอ่อโยสิยาปกครองกรุงเยรูซาเล็มนะครับแสดงว่าพระเจ้าเนี่ยเริ่มเรียกให้เยเรมีย์ทำการเผยพระวจนะตอนที่เป็นยังไงฮะในปีที่หกร้อยยี่สิบเจ็ดก่อนคริสตกาลนะเด็กๆจำดีๆนะ โยสิยาปกครองมาสิบสามปีโยสิยาเริ่มปกครองในปีที่หกร้อยสี่สิบเพราะฉะนั้นต้องเอาหกร้อยสี่สิบนะลูกลบด้วยสิบสามนั่นคืออะไรครับปีแรกที่เยเรมีย์ทำการเผยพระวจนะคือปีที่หกร้อยยี่สิบเจ็ดก่อนคริสตกาล หกสองเจ็ดคือตัวเลขที่เด็กๆต้องจำนะลูก เออ ครูเนวัดใจอย่างนี้เลยสมาคมจะออกข้อนี้ <laughs> นะครับหัวเราะอย่างชั่วร้ายมากเลยนะ ซึ่งเรื่องของโยสิยานะเด็กๆเด็กๆกลับไปดูใน อี พี สามนะลูก กลับไปดูในส่วนของ อี พี สามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสมัยของโยสิยาโยสิยาเนี่ยตายในปีที่หกร้อยเก้าเสร็จปั๊บมีอะไรเกิดขึ้นครับลูกของเขาขึ้นมาปกครองแทนนะนี่ครูเนจะสรุปแบบรวดเร็วนะคือใครครับเยโฮอาหาสซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วคราวที่แล้วครูเนก็สอนไปแล้วว่าเยโฮอาหาสเนี่ยมันปกครองได้กี่เดือนลูกสามเดือนเสร็จปั๊บโดนปลดใช่ไหมอ่าโดนฟาโรห์เนโคแห่งอียิปต์นะฟาโรห์เนโคที่สองเนี่ยปลดนะครับแล้วก็ทำการ เชิดกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือเยโฮยาคิม คออิมอคิมนะย้ำอีกทีนะ เดี๋ยวมันจะสับสนกับเยโฮยาคีนนะ <laughs> ต้องแยกกันนะลูกนะ เยโฮยาคิมเนี่ยขึ้นมาปกครองตั้งแต่ปีหกร้อยเก้านะครับแล้วก็ลากยาวไปจนถึงปีที่ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ทำสงครามกับบาบิโลนนะครับแล้วก็เยโฮยาคิมตายในสงครามใช่ไหมครับในพระคัมภีร์ตอนที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยมีการพูดถึงในข้อที่สามนะบทที่หนึ่งข้อที่สามบอกว่าและมีมาในสมัยของเยโฮยาคิมใช่ไหมพระคัมภีร์เยเรมีย์ไม่ได้กล่าวถึงเยโฮอาหาส ที่ปกครองสามเดือนน่ะ ไม่ได้กล่าวถึงเอโฮอาหัสนะฮะแต่ถามว่าเรื่องของเยโฮอาหัสเนี่ยมันเป็นจริงในประวัติศาสตร์ไหมจริงนะลูก อ่าแต่พระคัมภีร์ก็เป็นยังไงครับไม่ได้เขียนถึงเยโฮอาหัสซะทีเดียวนะก็มีการข้ามนะในข้อที่สามพูดถึงเยโฮยาคิมโอรสของโยสิยาใช่ไหมครับแล้วก็ลากยาวไปอีกหลังจากเยโฮยาคิมเนี่ยนะครับในปีห้าเก้าเจ็ดเนี่ยมันพอเยโฮยาคิมตายใช่ไหมเยโฮยาคีนคอควายสระอีนอหนูนะลูกเยโฮยาคีนก็ขึ้นปกครองแทนแต่ได้แค่เท่าไหร่ลูกสามเดือน โดนปลด โดนปลดอีกแล้วนะครับแล้วก็อาณาจักร บาบิโลนก็ได้แต่งตั้งให้เซเดคียาใช่ไหมเซเดคายขึ้นมาปกครองแทนนะครับจำนวนทั้งสิ้นสิบเอ็ดปี นะครับปกครองแทนทั้งสิ้นสิบเอ็ดปีแล้วก็พอในปีที่ห้าร้อยแปดสิบหกใช่ไหมครับกรุงเยรูซาเล็มก็แตก แต่ว่าใน อี พี สาม ตอนที่เราติวเอาไว้คราวที่แล้วนะเราบอกว่าประวัติศาสตร์ของพระคัมภีร์เยเรมีเนี่ยที่ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยมันไม่ได้จบที่เสเดคียาใช่ไหมมันยังมีการพูดถึงเรื่องของอะไรครับท่านข้าหลวงใหญ่ที่บาบิโลนได้แต่งตั้งนะเพื่อให้เป็นยังไงครับปกครองยูดาห์มณฑลยูดาห์ตอนนั้นกลายเป็นมณฑลไปละนะครับท่านข้าหลวงใหญ่คนนั้นชื่ออะไรครับ อืมนะครับท่านข้าหลวงใหญ่คนนั้น นะครับชื่ออะไร จำได้ไหม อี พี สามจำได้ไหม อ่าท่านข้าหลวงใหญ่คนนั้นชื่อเกดาลิยานะครับเกดาลิยา โอเคนะครับมีประเด็นที่เราควรจะดูก็คือว่าในเอ่อในบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามที่คุณเอกคิดว่าน่าจะเป็นข้อสอบได้นะหนึ่งก็คือเยเรมีเป็นลูกของใครนะชื่อฮิลคียาคุณพ่อเขานะครับเขาเป็นหนึ่งในมหาปุโรหิตบ้านเขาอยู่ที่เมืองอนาโทธนะครับซึ่งเราได้ดูประวัติศาสตร์ของอนาโธทไปบ้างแล้วนะครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเยเรมีในปีที่สิบสามการปกครองของใครครับของโยสิยานับเอ่อนับหักปีโยสิยาเริ่มปกครองในปีหกร้อยสี่สิบเพราะฉะนั้นเยเรมีจะเริ่มเผยพระวจนะในปีหกร้อยยี่สิบเจ็ดก่อนคริสตกาลนะครับมีพระวจนะมาถึงในสมัยของเยโฮยาคิมแล้วครับแล้วก็ลากยาวไปอีกนะครับจนหมดปีของเซเดคียานะครับแต่ว่าจริงๆก็มีมีต่อไปอีกนะใน เอ่อในสมัยของท่านข้าหลวงนะครับที่ชื่อว่าเกดาลียา นะครับชื่อของเยเรมีนะครับในภาษาฮีบรูคือเยระ มะ ฮู นะครับเยระมะยะฮูนะครับบางอันก็เขียนอย่างนี้นะครับ ในความหมายชื่อของเยเรมีเนี่ยมีความหมายที่น่าสนใจนะครับเยเรมีแปลว่าพระยาเวทรงยกย่อง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับชีวิตของเยเรมีมากเพราะว่าไม่มีมนุษย์คนไหนเลยที่เห็นคุณค่า ในการทำงานและการเผยพระวจนะของเยเรมีนะครับ เขาเป็นผู้เผยพระวจนะที่ถูกเกลียดด้วยซ้ำไป แต่ว่าแม้ว่ามนุษย์ทุกคนในเยรูซาเล็มนะเกลียดเขานะแต่พระเจ้ากลับยกย่องเขา นะครับคนนี้คือผู้รับใช้พระเจ้าของจริงนะฮะ เอาละครับวันนี้คุณเนจบเอาไว้ที่ตรงนี้นะ อี พี สี่ สั้นๆแบบนี้นะครับมาตอนเย็นกลับบ้าน ก็กลับมาติวกับพวกเรานะครับทำคลิปสั้นๆให้พวกเราดูอย่างนี้นะครับเพื่อที่เราจะพร้อมแข่งในรายการซุปเปอร์จิ๋วเด็กๆต้องอ่านพระคัมภีร์นะถึงแม้ว่าคุณเนมาติวให้แต่ว่า เอ่อต้องอ่านพระคัมภีร์ด้วยตัวเองท่องจำนะครับอ่านเก็บใจความสำคัญเข้าใจความหมายพระคัมภีร์และสามารถเอาพระคัมภีร์ไปใช้ได้นะครับวันนี้คุณเนจบไว้ตรงนี้นะลูกอ่าโอเคเดี๋ยวพวกเราแยกย้ายกันไปรับประทานอาหารเย็นนะครับขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการที่พระเจ้าทรงเรียกเยเรมีย์ด้วยกัน นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ